ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นนะครับ เราก็มายืมเต็นท์นะครับที่เทศบาล ตำบลกุดเรือคำนะครับ เพื่อไป นะครับจัดงานนะครับบวงสรวง องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ในวันที่ เก้า
เราก็เตรียมงานนะครับรอวันนะครับ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้เราก็
นี่นะครับผมใกล้วันงานนะครับ
กำลังเอาเต็นท์ขึ้นนะครับเอาเต็นท์ขึ้น
นะครับผมเหลืออีก ห้าวันนะครับผม ห้าวันเท่านั้นนะครับผมเวลา เรามีเวลาเตรียมงานอีกสี่วันนะครับผมเพราะว่าวันที่เก้าก็ มาแล้วนะครับเราก็ต้อง รีบนะครับรีบรีบนะครับ จะ เตรียมนะครับเตรียม ในส่วนต่างๆนะครับผม ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทุก คนนะครับ
เด็กเด็กขอบเด็กขอบ
ผมไม่อยู่เราก็ต้องพี่จำรองนะครับ ก็ลุงมันก็
ขอบยังไม่ได้ขึ้น
ไหนที่เราทำได้เชื่อว่าทุกคนก็ทำได้นั่นแหละครับผมเนาะ
เด็กขอบ
สำหรับเรื่องของเรื่องก็ไม่ได้ยาก
สี่
แค่มีคนพอ
ที่มีสามมี
ทำได้ นะครับ ก็จะเตรียมรอ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ใหญ่ไปไหมครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง
สามสามแล้ว
ถ่ายกล้องนี้มันไม่ถ่าย
ผ่านกลางอีกสอง ผ่านโล่งๆอีกสอง โล่งๆสอง ขาหก
นี่
สองแล้วขานี้ขา ขาขา
ขาขาขา ขาขา ขาหก งานใหญ่แล้ววิ
ใจเย็นเลยรุ่นเลยรุ่น อันนี้เท่าไหร่
หกหก
ครบแล้ว
ผ้าใบ
ผ้าใบผ้าใบ
ผ้าใบ
โอ้ทำไมกล้องไอโฟนมันอับหมด
ไปโน่นวางข้างหน้าหน้าครับข้างหน้า
กล้องไอโฟนมันอับหมดที่ตรงนี้
ปิดโมงบินมา
นี่ไงเราเราโหลดมาแล้ว
นี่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 อยู่นี่พ่อ
นั่นอยู่
ครับ
สองสองอันนี้สองอันนี้ได้แค่สอง สองก็แย่แล้วครับ ถอยไว้
ไม่ตกไม่ตกอันนี้นะ หนึ่งสองครับ นั่งนั่งขัดท้าย
ขยับขยับขยับเดี๋ยวคันต้องเข้ามา
การของโต๊ะ เดี๋ยวก็กลับไปพบกัน
ไปพร้อมๆกัน
มาฟื้น
ทำไมไม่มี
ไม่มีอะไรได้
กล้องใคร
กล้องใครกล้องใคร
คันนี้ต้องมีคนขึ้นไปด้วยนะ
ยกน้ำไปไหมยกน้ำไปไหม
ยกหน้าไปยกหน้าไป
ตรงมาตรงมาตรงยกน้ำไปยกน้ำไป กล้องแกเลย
ทำไมมันไม่มี
ถอยไปอีกถอยมาถอยมา
ค่อยไป
เดินหน้าไปเดินหน้าตรงตรงไป ไปเดินยาวๆไป เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า หน้าก่อน เออตั้งลำ โอเค พอพอพอไม่ต้องถอย ให้ยกมั่ง
นี่ครับเรามากันเต็มมา
โรดใส่ได้ใส่โรด
แต่ทางเอา
เรียกจะชี้เอา
ห้า หกเจ็ด ห้า อ๋อแสดงว่าคันนี้จะใส่สามอันเลยหมด
ได้คันนี้ใส่สาม
ใส่สามก็พอดีเป็นแปด
ครับแปดพอดี
มา
ของผมเดี๋ยวครับ
สลับได้ไหม
เออสลับสองก็ได้
ได้ไหมนาวิ หมุนยังไงนาวิ
เสียดายโทรศัพท์ได้เสียดายโทรศัพท์ได้
ใจเย็น
ตัวนี้ก็กำลังนะครับขน เต็นท์นะครับขนเหล็กกลางเต็นท์นะครับ ผ้าใบนะครับกลางเต็นท์ผ้าใบ จำนวนสามหลังนะครับขึ้นรถนะครับเพื่อจะไป ทำการเตรียมงาน บวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ในวันที่เก้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตอนนี้ก็ ขนเต็นท์
งานใหญ่นะตรงนี้ เท่าไหร่นี่นับไปเท่าไหร่แล้ว
อันนี้สลับสลับ
อันนี้สามแล้วละหกเอ้าสามหลังก็หกอัน
สลับทางนี้สลับทางนี้
หกอันหกอันสามหลัง
เก้าอัน
เอ๊ะ มันใช้แต่ขอบนี่พ่อ
เก้าอัน
จริงบอก มันใช้แต่ขอบตรงกลางมันไม่ได้ใช้
ตัวนี้ไหน
งานใหญ่นะตรงนี้
ไหนสาม
ทางนี้ถูกแล้วทางนี้ถูกแล้ว
ตรงกลางใช้อีกแบบเลย
ตามหลังวางลง
อันนี้ไปสามหลังดิ
สามหลัง
สามหลังก็เก้าอันนั่นแหละ
เก้าแม่สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้ถูกแล้วอันนี้หกเออแล้วตรงกลางสามสามสาม เออตรงกลางสาม
ตรงกลางสาม
สาม
อันนี้อันนี้อันนี้
งานใหญ่แน่นะพี่
เอาลงมาน้ำใหม่ เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไปไป
พ่อใจเย็น
เอาลงมาน้ำใหม่
สามหมดแล้วครับ
สามสี่รอบเลย
สาม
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 มันถึงจะครบสามสิบ โอ้
สลับไหม
สามก่อนดีกว่า
ไม่ต้องสลับ
วางวางไว้ไม่ต้องละ
ค่อยตั้ง
อ่าครบต่อไป ขาขาหกสิบแปดนั่นนั่นนั่นบอสอะไรบอสอ่ะ
ฮะ
อันนี้อะไรไหนนั่นน่ะ
โค้งโค้งก่อน
โค้งโค้งโค้ง
โค้งก่อน
โค้งสี่สี่สี่สอง
อ่ะสิบสองไป
โค้งสิบสองอัน สอง
มา
สี่
แป๊บแป๊บ
สอง หก
อะไรแป๊บหนึ่งเด้อ
แปด
ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมเราก็ นะครับขนเต็นท์เพื่อไปเตรียมงาน นะครับบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ